กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเรา สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prime Tech 6 ช่องที่รวมรีวิวสมาร์ทโฟนและนวัตกรรมล้ำสมัยเพื่อผู้ชมสายเทคโนโลยีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่แห่งปีอย่าง Samsung Galaxy S27 Ultra 5G ที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในมือถือที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดในปี 2026 รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์พรีเมียมที่เน้นความแข็งแรงหรูหราใช้วัสดุกรอบไทเทเนียมผสมกระจกกันรอยรุ่นใหม่ที่ทนทานกว่าเดิม ตัวเครื่องบางลงแต่ยังคงความแข็งแกร่งจับถือถนัดมือ หน้าจอเป็นจอ Dynamic AMOLED รุ่นล่าสุดขนาดใหญ่คมชัดระดับสูงสุดรองรับอัตรา refresh สูงเพื่อการเลื่อนที่ลื่นไหลและการรับชมที่สบายตา ความสว่างที่เพิ่มขึ้นช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมระบบถนอมสายตาที่พัฒนาขึ้นสำหรับการใช้งานต่อเนื่องยาวนาน ด้านประสิทธิภาพ Galaxy S27 Ultra 5G คาดว่าจะใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ระดับเรือธงที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ทำให้การทำงานรวดเร็วแรงขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนัก การตัดต่อวิดีโอหรือการใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ทำได้อย่างลื่นไหล หน่วยความจำแรมขนาดใหญ่ช่วยให้การสลับแอปรวดเร็วไม่มีสะดุด พื้นที่เก็บข้อมูลภายในมีให้เลือกหลายความจุเพียงพอสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเก็บไฟล์ขนาดใหญ่ กล้องถือเป็นจุดเด่นสำคัญของรุ่น Ultra โดยใน Galaxy S27 Ultra 5G คาดว่าจะมาพร้อมระบบกล้องหลังหลายเลนส์ที่พัฒนาขึ้นอีกขั้น เซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงช่วยเก็บรายละเอียดได้คมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย ระบบซูมออปติคอลระยะไกลที่พัฒนาใหม่ช่วยให้ถ่ายภาพระยะไกลได้คมชัดมากขึ้น กล้องอัลตร้าไวด์เก็บมุมกว้างได้สวยงามเหมาะกับการถ่ายวิวและภาพหมู่ พร้อมระบบประมวลผลภาพด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดขึ้น ช่วยปรับสีแสงและรายละเอียดให้สวยงามอัตโนมัติ การถ่ายวิดีโอรองรับความละเอียดสูงพร้อมระบบกันสั่นที่เสถียร เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์และวอลล็อกเกอร์ กล้องหน้าก็ได้รับการอัปเกรดเพื่อการเซลฟี่ที่คมชัดเป็นธรรมชาติและการวิดีโอคอลคุณภาพสูง ด้านแบตเตอรี่ Samsung Galaxy S27 Ultra 5G มาพร้อมแบตความจุสูงที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน รองรับระบบชาร์จเร็วรุ่นใหม่ที่ช่วยประหยัดเวลา รวมถึงการชาร์จไร้สายและการแชร์พลังงานให้กับอุปกรณ์อื่น ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในระยะยาว ซอฟต์แวร์ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันใหม่พร้อม One UI รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สวยงามและปลอดภัยฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งการสแกนนิ้วและการสแกนใบหน้า รวมถึงระบบปกป้องข้อมูลส่วนตัว การเชื่อมต่อ 5G รุ่นใหม่ช่วยให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วแรงและเสถียรมากขึ้น รองรับ Wi-Fi และ Bluetooth เวอร์ชันล่าสุดเพื่อการเชื่อมต่อที่ครบครัน นอกจากนี้ยังคาดว่าจะรองรับปากกาอัจฉริยะสำหรับการจดโน้ตและสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมืออาชีพ Samsung Galaxy S27 Ultra 5G ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ระดับพรีเมียมที่ต้องการสมาร์ทโฟนครบเครื่องทั้งด้านประสิทธิภาพ กล้องหน้าจอและฟีเจอร์อัจฉริยะถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของซัมซุงในการยกระดับประสบการณ์การใช้งานมือถือในอนาคต หากคุณกำลังมองหามือถือเรือธงที่ทันสมัยและคุ้มค่า รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Prime Tech 6 และกดไลค์แชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจาก Prime Tech 6